ท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับผมตื่นเต้นมากยอมรับจริงๆวันนี้สามคู่ผ่านไปท่านผู้ชมครับน็อกสามคู่เลยนะ
บอกแล้วครับว่าห้ามกระพริบตาครับ เอาละครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าดูที่บ้านมันสะใจแล้วครับขอเชิญท่านผู้ชมที่บ้านนะครับมารับชมกันสดๆได้ที่สนาม Max Muay Thai Stadium pattaya ฮะอยู่ pattaya กลางปากซอยสุขุมวิท สี่สิบสอง ครับ
เดี๋ยวดูดิน้องแสมตื่นเต้นไหม โอ้ตื่นเต้นนะมวยมันวันนี้มวยมันตั้งแต่ผมทำรายการมาท่านผู้ชมครับ The Champion มวยไทยตัดตัดเชือกนะครับตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ายังไม่เคยมีต่อยน็อกกันครบห้าคู่เลยสี่คู่เท่านั้นสถิติสูงสุดวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะน็อกกันครบห้าคู่หรือเปล่าแล้วคู่ชิงแชมป์เป็นคู่ที่ห้าของรายการแต่ก่อนถึงคู่ชิงแชมป์นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูยอดมวยมันประจำสัปดาห์และเป็นมวยคู่ที่สี่ของรายการกันก่อนนะครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมอันนี้มีต่อน้ำหนักกันด้วยนะครับมุมน้ำเงินนั้นจะเบากว่าเออจะหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม
ครับผม
มุมน้ำเงินนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับจากค่ายสจสำราญตลับเพชรอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับคนนี้มวยหนุ่มต่อยหนักแล้วก็อาศัยจังหวะวงนอกค้ำแทงรุนแรงนะครับสูงยาวเข่าดีครับสถิติการชก ห้าสิบหก fight ชนะ สี่สิบ เสมอ สอง และแพ้ สิบสี่ fight ครับ
Fourth match tonight, ladies and gentlemen, weighing at sixty-four point five kilogram, represent it, introducing blue corner representing Udon Ratchathani, training at Sojo Samran Talap Pet Gym, twenty-two years of age. This guy got very hard punch and strong kick. fifty-six professional fight, forty win, two draw and fourteen losses.
ไปเจอเขาเลยนะครับนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดอุดรธานีมานะศักดิ์สจสำราญตลับเพชร พ่อแม่พี่น้องครับปรบมือต้อนรับนักชกจากจังหวัดอุดรธานี
And here's your fighters, fighting out of the blue corner, representing Udon Thani. Let's hear it for Manasak Sojo Samlan Talap Phet.
วันนี้เจอศึกหนักนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ champion มาต่อยคู่ที่สี่นะครับมุมแดงจากเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีฉายาขุนเข่าผีดิบโอ้ฟังชื่อฉายาแล้วหนาวเลยขุนเข่าผีดิบนะครับค่ายเพชรบัญชาอายุเยอะก็จริงสามสิบสามปีแต่ดีกรีนะครับเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์ the Champion มวยไทยตัดเชือกพิกัดน้ำหนักหกสิบสองกิโลกรัมนะครับคนนี้วงในกินขาดข้อแข็งและลากมาตีด้วยโอ้โหดูมากสถิติการชกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ fight ชนะหนึ่งร้อยสาม fight เสมอสองและแพ้สี่สิบเก้า fight
And his opponent, fighter from Samui Island, Surat Thani, training at Petchmancha Gym, thirty-three years of age, and he got a sixty-two kilogram champion belt. This guy good in close ranks and strong knee attack, with a lot of experience, one hundred fifty-four professional fight, one hundred three fight coming by ways of victory.
นี่คือ champion จากมุมแดงนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีฉายาขุนเข่าผีดิบแสนศักดิ์เพชรบัญชาพ่อแม่พี่น้องครับส่งเสียงต้อนรับ champion
And here's your ex-champion, fighting out of the red corner, representing Surat Thani. Let's hear it for Saensak Petbancha.
น็อกไม่น็อกเดี๋ยวรู้กันนะครับส่งหน้าที่กับพี่อ้นสมิลาเลยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นี่อะไรเกิดขึ้นกับ the Champion มวยไทยตัดเชือกครับน็อกน็อกน็อกมาถึงคู่ที่สี่จะน็อกอีกหรือเปล่าครับแสนศักดิ์เพชรบัญชานะครับเจอกับมานะศักดิ์สจสำราญตลับเพชรครับ
โอ้ สามคู่ที่ผ่านมาใช้เวลาไปเพียงแค่ห้ายกเท่านั้นครับหานับกันจริงๆครับแล้วดูคู่นี้ครับสำหรับยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับอีกหนึ่งคู่ครับแสนศักดิ์เพชรบัญชากับมานะศักดิ์สจสำราญตลับเพชรครับไปที่มุมน้ำเงินกันก่อนครับมานะศักดิ์ชื่อจริงชื่อนายมณะอาจสมจิตครับจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีครับ
อ่า
พกส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมาครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสจสำราญตลับเพชรครับ วันนี้โชมาท้าทายรุ่นพี่ครับ
อ่า
เจ้าของเข็มขัดแชมป์ muaythai ตัดเชือกรุ่นหกสิบสองกิโลกรัมครับแสนศักดิ์เพชรบัญชานายสมศักดิ์หอมชื่นครับจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวัยสามสิบสามปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
โอ้โห
สองฟอร์มหลังที่เวทีแม็กซ์สเตเดียมครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งต้องบอกว่านี่คือมวยดังแห่งเกาะสมุยเลยนะครับ
อ่าวันนี้
สำหรับแสนศักดิ์
วันนี้ทีมงานของเพชรบัญชานะครับโดยนายหัวบัญชาคำแก้วนะครับ ส่งน้องอาร์มกับน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์มอภิเดชคำแก้วกับน้องอาร์ตอภิอภิศักดิ์คำแก้วนะครับ
โอ้โหวันนี้เดินทาง
อ่ามาดูแลเลย
เดินทางมาจากเกาะสมุยเลยนะครับ วันนี้นี่คือมวยดังจากเกาะสมุยครับต้องมาดูแลอย่างดี
อ่า
เอาละครับวันนี้มาท้าทายรุ่นพี่ครับ เจ้ามนัสศักดิ์ครับ วันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครับสำหรับพิกัด หกสิบสามจุดห้า กับ หกสิบสี่จุดห้า ครับ
อือหือ
ไปทางด้านแสนศักดิ์ต่อน้ำหนักให้หนึ่งกิโล
โอ้ถ้าเป็นไก่เนี่ยภาษามวยบอกว่าต้มสามน้ำยังไม่เปื่อย
โอ้โห
<laughs>
กระดูกแล้วก็เหนียวจริงๆครับสำหรับแสนศักดิ์
กรรมการชัยนาทหารวิเศษครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นยอดยิ่งเกษรมาลาสันธยาไพรอนันต์และก็นาคินคำศรีครับ
เอาละครับ ต้องบอกว่าวันนี้สนุกครับ
อ่าคุณ
สองสามคู่ที่ผ่านมาน็อกรวดคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่หรือไม่ครับ
อ้าว ฝ่ายแดงนั้นมีน้องอาร์ตนะครับอภิศักดิ์คำแก้วนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้ นี่เป็นพี่ชายของน้องอาร์มนะครับ อภิเดชคำแก้ว
ซึ่ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเทรนเนอร์เอ ตอนนี้นี่โอ้โหอยู่ซูวิทยิมบ้างลิฟอร์เนียซาวน่าบ้างนะครับคุณเอ
คุณเอลิฟอร์เนียซาวน่าครับ
อ่ารู้จักกันในนามคุณเอลิฟอร์เนียซาวน่า
โอ้โห เอาอะไรครับวันนี้สนุกแน่นอนครับก่อนที่จะไปถึงคู่ชิงชนะเลิศ เข็มขัดหกสิบสี่กิโลกรัมมาดูคู่นี้กันก่อนครับ
อ่าแสนศักดิ์นั้นประเภทถอยแล้วหกล้มนะครับเป็นมวยเกียร์หน้าเดินหน้าถอยหลังไม่เป็นครับ
เอาละครับผมขออนุญาตบอกข่าวดีกันอีกครั้งครับเกษตรกรทั่วประเทศครับเตรียมพบกับปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max ครับสอบถามโทรศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก สี่ แปด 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 แปดครับพบกับปุ๋ยโฟร์แมนสามกรกฎาคมนี้โดยบริษัทแม็กนิกจำกัดเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทแม็ก
อ่า
muaythai และบริษัทไอออนิกจำกัดเพื่อผลักดันปุ๋ยคุณภาพดีราคาถูกสู่เกษตรกรชาวไทยครับ
อ้าวนี่คือข่าวดีของเกษตรกรชาวไทยทั่วประเทศนะครับ
เร็วๆนี้ครับ
โอ้ย มาแล้วครับ
ส่วนข่าวดีบนเวทีครับดูครับ มันครับแฟนมวยได้ดูมวยมันๆครับวันนี้โอ้โห
อาชีพของแสนศักดิ์ก็คือเข่าครับ โอ้ยมานะศักดิ์เสียบโอ้ยเจอศอกมาแล้วครับศอกซ้ายของแสนศักดิ์
เอาอีกแล้วครับวันนี้มีแต่ศอกกับศอกครับวรรณศักดิ์นี่ประเภทซ้ายครับ
อ่า
ดูครับพยายามถอยเก่งแข้งซ้ายแน่นเลยครับ
ชื่อแสนศักดิ์เนี่ยต้องบอกนู่นเลยครับนึกไปถึงแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์อดีตแชมป์โลกครับส่วนมานะศักดิ์ก็มานะศักดิ์สอเพลินจิตครับ
โอ้โห อ่า
อ่าต้องบอกว่าต่างคนต่างมีไอดอลของตัวเอง อ่ากรรมการเตือนให้นี่ครับตอนอย่าหนีเยอะครับมานะศักดิ์
เอาละครับ นี่ครับจับไหนได้แล้วครับโอ้โห จะตีได้ทุกท่าจริงๆครับแสนศักดิ์
อ้าวเขาอาชีพต้องอย่างนี้ครับ แล้วดูครับพอกรรมการ ปล่อยนี่แกเดินเลยครับเดินใส่ตี อ่า
ชาวอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีรู้จักเป็นอย่างดีครับแสนศักดิ์ครับ
อ่า
เพชรบัญชา
คน คนที่สนับสนุนก็คือ นายสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอ่า
โอ้ย
บิ๊กสรรพสามิต
นั่นแหละครับผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนครับ
อ่า
ประเภทดื้อเหลือเกินครับแสนศักดิ์เดินหน้าลุย
อ่าโอ้ย
จังหวะดักด้วยศอกขวา
อ้าวมีศอกซ้ายสลับล็อกในตีแกตีได้ทุกท่าเลยครับ
วันนี้เจอกับรุ่นน้องสภาพร่างกายดีครับ โอ้โหที่หมัดโดนซ้ายครับ
อ้าว นี่ครับขวางไว้แล้วเสียบ
พยายามจะขวางหน้าโอ้แขนแกแข็งแรงเหลือเกินครับ
นี่ต่อให้หนึ่งกิโลกรัมนะครับ
เดินหน้าลุยครับดักด้วยแข้งซ้ายอ้้าว
โอ ย
แล้วก็ตามด้วยเข่าครับสับด้วยศอกซ้ายแล้วก็ตามด้วยเข่าซ้าย
อ่า อดีตนั้นมุดอย่างเดียว แต่ปัจจุบันนั้นมีศอกนำและมีแข้งตามครับ แสนศักดิ์เอ้ยครับ มีหมัด โอ้โห
ยิง ยิงชกยิงแกร่งครับถึงแม้ว่าปัจจุบันวัยสามสิบสามปีแล้วนะครับแสนศักดิ์โอ้ยสาดด้วยแข้งขวานะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ขยันจริงๆครับ น้องอาร์ตกับน้องอาร์มบอกว่าขยันมากๆครับ
อ้าว
อ่า
เตือนรอบที่สามครับ
อ่า
อย่าถอยครับ นี่ครับสลับเสียบด้วยซ้าย
โอ้ย เอ้ย
พยายามจะไล่แขนหมดยกแรกซะก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ
อ๋อ
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya ครับกับ the Champion มวยไทยตัดเชือกครับ นี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ ระหว่างแสนศักดิ์เพชรบัญชาครับกับมานะศักดิ์สจสำราญตลับเพชรครับก่อนที่จะไปชมคู่ชิงชนะเลิศครับมาดูคู่นี้กันก่อนครับ
อ่า
ยกแรกมีให้เห็นแล้วครับทั้งศอกครับ และก็เข่าของแสนศักดิ์โอ้โห
โอ้ แล้วมีศอกสลับนะครับ แม่ นี่ครับดึงแล้วก็สวนด้วยศอกขวา
จังหวะรอดักรอสวนไอแม่กระดูกประสบการณ์ผ่านมวยดีกว่าแน่นอนครับ
อ่า นี่ครับ แล้วต้องยอมรับเรื่องพละกำลังแขนนะครับ โอ้
โอ้โหถึงแม้ว่าจะอายุเยอะกว่าพอสมควรเลยครับวันนี้
นี่ ต้องบอกว่านี่คือจุดดีของ muaythai นะครับ กีฬา muaythai นั้นทำให้ร่างกายของคนเรานั้นแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ใครที่ซ้อมมวยเป็นประจำนี่ก็จะสัมผัสได้นะครับ
นี่คือ
คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนี่ก็น้ำหนักจะลดลงไปโดยอัตโนมัติ
อ่าอย่างรวดเร็วด้วยครับแล้วก็จะได้ความแข็งแรงกลับมาครับ
อ่า
โอ้โหโดนหมัดซ้ายครับอ้าว
อ้าว ไม่หนีแล้วครับมานะศักดิ์ แสนศักดิ์ศอกซ้าย โอ้ เจอศอกขวา เจอศอกขวาเหมือนกันครับ
เดินหน้าลุยแล้วครับยกที่แล้วดูชั้นดูเชิงไปเพียงเล็กน้อยครับมานะศักดิ์
อ่า
พยายามสาดขวานะโดนซ้าย ยังเป็นทางด้านแสนศักดิ์ขยับเดินเข้าหาดันเลยครับเสียบขวา
โอ้ดูครับ ดันแล้วเสียบแล้วมีศอกสลับ โอ้ย นี่ครับ ความแข็งแรงแข็งแกร่งของแกดูครับ
แรงจริงๆครับแสนศักดิ์
อ่า
เดินหน้าลุยลูกเดียวครับ โอ้อ้าว
โอ้
โดนศอกสั้นๆครับ
โอ้ อ้าว ตีได้ทุกท่าจริงๆครับ
เอาละครับแบบนี้ตัดลำตัวเสียบตาม
อ้าว แล้วโอ้ย
ไม่ครบเครื่องจริงครับแสนศักดิ์มาอ้าว
โอ้ย อ่า แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆ
โอ้ศอกซ้ายครับ กรรมการต้องนับครับ โอ้ นับถึงแปดยังขอสู้ต่อครับ พยายามจะรอบวกด้วยหมัด
อ้าว
อยู่ที่วงในครับ
เออ
กดแขนไม่อยู่นี่โอ้
โอ้ ยเจอเข้าปิดเกมเลยครับ
ไม่ไหวครับ กรรมการพยายามจะนับที่สองครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ
เอาละ ผมลุ้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ วันนี้สี่คู่ครับ
สี่คู่แล้ว
ชนะน็อก รวดครับ โอ้ยังลุกไม่ขึ้นอยู่เลยครับจังหวะโดนศอกนี่ยังไม่ฟื้นนะครับ
ว่าไปโดนเข่านะครับเดี๋ยวดูไฮไลท์พร้อมกันเลยครับ
แล้วก็มาตามด้วยเข่า หายใจไม่ทันครับ วันนี้แสนศักดิ์เพชรบัญชาโชว์ฟอร์มดีครับเอาละครับดูภาพช้าจังหวะทิ่มซ้ายแต่วงในครับ
พร้อมกันเลยครับ
หลุดโดนศอกขวาไปก่อนครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูครับศอกไหนครับ ทำเอาหล่นไปเลยครับศอกซ้ายสั้นๆนี่แหละครับ
นี่ครับ อ่า
โอ้โห
โอ้ย
กระโดงคางครับจุดศูนย์รวมประสาทโดนครับ
อืม แกแข็งแรงจริงๆนะครับดูครับโอ้โห โดยเฉพาะพลังแขนนะครับ
กดให้รุ่นน้องขึ้น้คอไม่ได้ครับเสียบยัดเข้าไปครับด้วยเข่าซ้ายเดี๋ยวลุ้น
โอ ย
fighter แล้วก็ super fighter บนเวทีครับ
อ่า
ท่านผู้ชมครับสี่คู่วันนี้น็อกสี่คู่เมื่อสักครู่ทั้งศอกและเข่าและเผด็จศึกด้วยเข่าครับแซมครับ
หนักหน่วงทุกคู่จริงๆฮะเอาละครับก่อนเราจะไปลุ้นผลจากคณะกรรมการครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษสนับสนุนโดยอิชิตันครับมอบให้กับนักชกที่ยังสู้ได้อีกครับลุ้นครับ fighter หรือ super fighter
มุมแดงครับได้รางวัล Fighter ห้าพัน บาทครับ Champion
Red corner receive fighter prize five thousand baht.
และคู่นี้ครับผู้ชนะน็อกในยกที่สองใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีได้แก่ Champion ในมุมแดงครับแสนศักดิ์เพชรบัญชา เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับคู่เอกของรายการในการชิงเข็มขัด Champion